Gen C Reporter วันนี้ชวนไปดูการปรับตัวของกลุ่มผู้ประกอบการปางช้างที่ภูเก็ตนะคะ พวกเขาเปิดคาเฟ่ช้างแล้วก็ปรับลดราคาเน้นกลุ่มนักท่องเที่ยวภายในประเทศมากขึ้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่มรายได้ของปางช้างและกลุ่มคนเลี้ยงช้าง ติดตามจากนักศึกษานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ
การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลกระทบให้ธุรกิจการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นรายได้หลักของชาวภูเก็ตต้องหยุดชะงัก รวมถึงธุรกิจปางช้างในจังหวัดภูเก็ตก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน หลายปางต้องปิดตัวลง ส่งช้างกลับบ้าน และปางช้างที่ยังเปิดอยู่ ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบของธุรกิจเพื่อให้อยู่รอดได้ทั้งคนและช้าง นางสาวไอรดาสังอ่วง บอกว่าปางช้างของตนที่เปิดให้บริการมา 4 ปี ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอกระทู้ ในช่วงโควิดต้องปิดปางช้างไป ในขณะนี้ดูแลช้างอยู่ทั้งหมด 18 เชือก จาก 25 เชือก ปัจจุบันปรับธุรกิจมาเป็นร้านกาแฟและร้านอาหาร เพื่อเป็นรายได้เสริม
ตั้งแต่ที่เกิดการระบาดระลอกแรกนี่ก็คือเราปรับตัวมาเปิดเป็นคาเฟ่ช้าง ให้ลูกค้าเข้ามาทานอาหาร ทานเครื่องดื่มในร้าน แล้วก็สามารถเข้าชมช้างได้ฟรีนะคะ แล้วก็พอระลอก2นี้มันก็ต้องมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะ ก็เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ผู้จัดการปางช้างยังบอกอีกว่าผลการตอบรับหลังจากเปิดธุรกิจร้านอาหารค่อนข้างดี การอดทนรอและปรับตัวเท่าที่ปรับได้ จะทำให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดี
ได้รับการตอบรับที่ดีในช่วงแรก พอช่วง หลังๆนี้ก็เนาะคนก็จะระวังเรื่องการใช้จ่าย มันก็จะยังไม่เห็นผลเยอะ ส่วนในเรื่องของร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ ถือว่าตอบรับดีค่ะ
อีกปางช้างในตำบลป่าตอง ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้ควานช้างต้องดูแลช้างคนละ2เชือก และปล่อยช้างหากินตามธรรมชาติ เจ้าของปางช้างกล่าวว่า เดิมรับเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หลังจากโควิด มีการปรับราคาและรับนักท่องเที่ยวชาวไทยมากขึ้น
เมื่อก่อนเรารับมีแต่เฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติครับ แล้วตอนนี้เราก็ต้องปรับตัวเป็นปรับลดลง ราคาเหลือครึ่งนึงเพื่อจะรับนักท่องเที่ยวชาวไทย การตอบรับก็ค่อนข้างดีมากเลยครับผมก็มีลูกค้าประมาณ วันหนึ่งก็10กว่าท่าน10ถึง20ท่านครับช่วงนั้น ก็เริ่มมีการตอบรับเพราะว่าเราลูกค้ามาเราก็จะมีเพิ่มเป็นเครื่องดื่มให้ ที่ว่าลูกค้าที่มาเล่นกับช้างครับ
แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยยังไม่หมดไป ปางช้างในจังหวัดภูเก็ตยังต้องใช้เวลาปรับตัวกันอีกนาน ในวันนี้ช้างต้องหยุดโชว์ ปางช้างต้องหันมาเปิดร้านอาหาร กับการดูแลช้างควบคู่กันไป